ตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อนะคะ ฝนหนักมาอีกแล้วพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าจะยกเว้นภาคเหนือพื้นที่เดียวนะคะ ที่เหลือฝนเพิ่มฝนหนักติดตามกับคุณจันทิมาศิลาชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ฝนเพิ่มชัดเจนแถมมีหนักในหลายพื้นที่นะคะ เตรียมรับมือกันให้ดีค่ะ ฝนเพิ่มฝนหนักในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นผลมาจากตัวลมมรสุมฤดูฝนมีกำลังแรงขึ้น พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีหย่อม เพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสได้ ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเพิ่มตกได้ 60% ของพื้นที่ จะเป็นฝนหนักต้องระวังกันให้ดีที่ระนองและพังงา ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมาโซนนี้ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ตรังลงไปทะเลคลื่นสูง 1 เมตร มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ฝนที่เข้ามารอบนี้หลายวันทีเดียวนะคะ หยุดยาวที่จะมาถึงเตรียมรับมือฝนไว้ด้วยนะคะ รู้ก่อนได้เตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงวันนี้ สวัสดีค่ะ